เราอ้วนแบบไหนมาเช็คกัน วันนี้เราก็มากันที่ร้านคาลิโต้คาเฟ่สาย36ง่ายๆคือปัก location มาง่ายนิดเดียว
แล้ววันนี้เรามาวันฝนพรำด้วย
ไม่ปั๊มแล้วตกเลย
ใช่ เออเนาะบรรยากาศน่านั่งนะคะร่มรื่นแบบต้นไม้นี่เยอะมากเลย แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกได้ตั้งแต่แบบนั่งข้างนอกนะ outdoor นะคะ หรือจะนั่งข้างใน
อืม
ก็มีหลากหลายมุมให้เลือกเลยนะ
ใช่
ของกินมีหลากหลายเมนูมีเมนูสุขภาพด้วย
อืมมีพวกเบเกอรี่ที่ร้านทำเอง
วันหยุดนะคะพักผ่อนเนี่ยพาครอบครัวมาได้เลยค่ะ
คำว่าอ้วนเนี่ยมันฟังแล้วโคตรแสลงเลยนะ
อ๋อใช่ใช่พอๆกับว่าแก่เนาะ
ใช่
อืม
แล้วอ้วนเนี่ยมันมีกี่แบบกัน
แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันเนาะ
อือหือ
อย่างแรกเขาเรียกว่าอ้วนทั้งตัว
อืม
เออ
เช็คจากที่เราดูค่า BMI หรือก็คือค่าดัชนีมวลกาย
คือเอาน้ำหนักตั้งแล้วก็หารด้วยส่วนสูงของเราคิดเป็นเมตร
อือหือ
ยกกำลังสองก็คือคูณกัน2ครั้งผลลัพธ์ออกมาไม่เกิน 22.9 ถือว่าโอเค
จุดเก้า ถ้าเกินที่2.9ขึ้นไป
นะคะ ก็ถือว่าเริ่มอ้วนแล้วนะคะ อยู่ที่ว่า
อืม
step 1 2 3เนาะที่น่ากลัวสุดก็มากกว่า
อืม
30 นี่แหละ อันนี้คือแบบเยอะสุดอ้วนอ้วนอันตรายเลย
อืม
ประเภทที่2นะก็คือเขาเรียกอ้วนลงพุง
อืม
เกิดจากการที่มีไขมันเข้าไปอยู่ในช่องท้อง
เยอะ
ในพุงเยอะในช่องท้องเยอะนี่แหละเนาะจนทำให้พุงมันยืดออกมา
อืม อืม
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น metabolic syndrome คือโรคอ้วนลงพุงนั่นเองนะคะ
อืม อันนี้ดูน่ากลัวนะ
โอ้น่ากลัวใช่อันนี้
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอ้วนประเภทไหน
ก็คือถ้าเป็นอ้วนลงพุงเนาะเขาจะมีทั้งหมด 5 ข้อให้เราเช็ค
อืม
ข้อที่1เลยเนาะให้เราวัดรอบพุงเราเนาะจากสะดือซ้ายไปขวานี่แหละ
อืม อืมผ่านสะดือ
ผ่านสะดือผู้ชาย
ไม่ควรเกิน90ส่วนผู้หญิงไม่ควรเกิน80เซนติเมตรนั่นเอง
แต่ว่าบางท่านตัวที่แบบไม่สูงเนาะก็จะต้องใช้การวัดส่วนสูงแล้วหาร 2ได้เท่าไหร่ก็ไปดูว่ากับรอบพุงของเราเนี่ย
อือหือ อืม อืม มาดูเส้นรอบพุงเรา
ใช่รอบพุงจะต้องไม่เกินที่เราหารออกมานะ
ออกมา
แล้วก็ดูในเรื่องของความดันเนาะค่าบนจะต้องไม่เกิน130ค่าล่างไม่เกิน85
อืมแล้วค่าปกติมันอยู่ที่เท่าไหร่
ค่าปกติก็คือ120 80
อืม
คือ2ข้อแรกเนี่ยเราเช็คได้เนาะแต่ว่าพอข้อ3 4 5เนี่ยเราจะต้องไปเจาะเลือดก็คือดูค่าน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยจะไม่เกิน100 เนาะ
ก็คือไม่ให้มีเลข3ตัว
ค่าที่ดีสุดก็คือ
80 90นั่นเองให้เหลือเลข 2ตัวไว้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อย่างที่4ก็คือเป็นไขมันประเภทไตรกลีเซอไรด์จะต้องไม่เกิน150ค่ะ ค่าสุดท้ายไขมันประเภท HDL ก็คือ
อืม
ไขมันดีนั่นเอง ผู้ชายไม่น้อยกว่า 40
อืมอืม
ผู้หญิงไม่น้อยกว่า 50 ค่ะ
อืม
HDL เนี่ยจะเป็นไขมันยิ่งเยอะก็ยิ่งดี
ยิ่งดี
ค่ะ
ถ้าเรามีนะครับ2ใน5ข้อที่พูดกล่าวมาเนี่ยถือว่าเราเป็นโรคอ้วนลงพุง
เราก็ควรที่จะลดไขมันลดพุงลงแล้วอะค่ะ
ใช่
ตรงนี้แหละที่จะทำให้ก่อเกิดโรคกลุ่มโรค NCD เนาะก็คือแบบ
ใช่ เบาหวานความดันไขมันมาหมด
ใช่เขาเรียกมาทั้งคณะค่ะ
อืม
ถ้ารอให้หมอบอกว่าเราเป็นโรคแล้วเนี่ยนั่นแสดงว่าร่างกายเรามีความเสื่อมแล้วก็มันก็เสียหายไปแล้วการที่เราจะฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมก็
อืม อืม ใช่ ยากเนาะ
ยากใช่ยากแล้วก็ต้องใช้เวลาด้วย
อืม
ให้เราเนาะป้องกัน
ป้องกันไว้ก่อนดีฝ่า
ใช่ การป้องกันเนี่ยสุขภาพกาย
สุขภาพใจหรือสุขภาพจิต
ค่ะรวมทั้งสุขภาพของกระเป๋าตังเรา
อืม
ก็ดีด้วยนะคะ
อืม เพื่อนๆอืม
อยากจะลดไขมันลดพุงนะคะเราก็มีคลิปเนาะที่เราทำไปก่อนหน้านี้
อืมโอ้โหเยอะเลยเยอะเลย
ซึ่งเพื่อนสามารถที่จะติดตามเราได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับภรรสาจะได้นำทริคดีๆในคลิปถัดๆไปมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
พบกับทริคดีๆในคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네.